อุ้ยพัด โอ้ มันยิ่งกว่าตัวเมื่อวานอีกกูขอถอนคำพูด นี่เราต้องวนเวียนมากับเกมนี้อีกแล้วเหรอ ไม่ได้อยากมาเลยนะเนี่ย พร้อมหรือยัง
<laughs> ไม่
<laughs> พี่ก็ไม่พร้อม งั้นไม่เล่นดีกว่าปิดคลิปเลย นะพูดเล่นไปสักที่เหอะ ไปมีอะไรมั่ง
เนี่ยหนูไม่ได้เอาอันนี้มามันอะไรอะค่ะ
เทอร์โมมิเตอร์
ไม่ใช่ข้างบนข้างบนเทอร์โมมิเตอร์นู่น
เทอร์โมมิเตอร์เทอร์โมมิเตอร์ อันนี้ถ่ายน้ำสกปรก
แล้วก็หาห้องที่องศาติดลบ
โอเคแล้วอะไรอีก
มีแค่นี้แหละเพราะอันห้องอันข้อที่สองเราไม่มีอุปกรณ์มา
อ๋อโอเคแล้วอันบนสุดคืออะไรให้มันให้กีใส่อีกแล้วเหรอ
คือหาทิปของผีไงทิปของผีประเภทของผี
เหรอไป
โจนาแอดิสัน
โอ้โหชื่อ ดอนน่าแอนเดอร์สันไม่อยากมาแล้ววันจริง
ชื่อ
ในบ้านหลังเนี้ย ตั้งแต่เจอผี
มันอาจจะเป็นบ้านคนละหลัง
moonwalk ไปก็ อ๋อไปเขาเรียกว่าบ้านแฝดบ้านแฝด
เออบ้านแบบโครงการในหมู่บ้านอะ
ทางการหมู่บ้าน
หมู่บ้านอะมันเรียกว่าอะไรวะ เอาเป็นว่าก็คือ
แต่คลิปที่เรามันเฮี้ยนมากเลยนะคือมาถึงมันก็เอาเลยอะ ไม่ได้ปะ
เออพอแม่งแบบไอ้นั่นใส่
เฮ้ย พัดอยู่ไหนอะ โหตกใจหมดเสียงอย่างลั่นเลย
ลงใต้ดิน
ทำไม่คุยกับมันเหรอตอนเนี้ย
ไว้พักก่อนเลยอันเนี้ย
<laughs> เอากูเปิดมึงปิดกูปิดมึงเปิดกูเปิดมึงปิด โอ้โหแบบ คือมันแบบเหมือนดำน้ำอยู่เลยตอนเนี้ย ตกใจหมด เราเอากลับบ้านไปได้ไหม ที่บ้านไม่มีคอนใช้ปะ
พี่ลองดิถ้าผีมันไม่โกรธอะนะ
<laughs> เอาของกูคืนมา เดี๋ยวพี่ไปดูน้ำกันไปพัดอยู่ด้วยกันที่พัด <laughs> เอาพี่ด้วย
เออลืมบอกว่ามันชอบ respawn กับคนที่อยู่คนเดียว ใช่ป่าวะน่าใช่ถ้าจะไม่ผิด
เอา เดี๋ยวต้องไปดูน้ำก่อนไปดูน้ำก่อน เฮีย
อ๋อค่อยสว่างตาขึ้นมาหน่อย
วิบ้านน่าอยู่จังเลยอ่ะ
เออไม่น่ามีผีเลย
เออ
นี่พัดไปศึกษามาใหม่มีคนบอกพัดว่ามันเปิดไฟได้มันไม่เป็นไร
เอาเหรอก็เปิดดิ
แล้วพี่ปิดทำว่าเขือเปราะแล้วอะ
มันนี่คือเปิดแล้วเหรอ
นี่คือเปิดแล้วเหรอ
<laughs> เปิดน้ำไว้กัน
เคลียร์ห้องไหนเสร็จแล้วก็ปิดไฟด้วยนะจ๊ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ เขาบอกมา
อ๋อมันเป็นมารยาทมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเปลืองไฟเขาให้เรามาล่าผีเขาไม่ได้ให้เรามาเปิดบ้านเขาเล่น
เฮ้ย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 ห้องนี้ห้องนี้
เฮ้ย เฮ้ย จริงเหรอ
จริง ตรงนี้เลย
มีอะไรอ่ะห้องเนี้ย
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยอ๋ออยู่ในผ้าม่าน
ไม่ประตูเลย เฮ้ยเฮ้ย
Hello are you here
พัด มึงเอาตรงนี้เลยเหรอนี่มึงลองของจัดๆเลยนะพี่เอาขาขึ้นกันไปเลย
ตอบอ่ะ
พี่เอาขา ขึ้นกัน
Hello are you here
เฮ้ยเฮ้ยนี่จ้ะ มีพัดนี่ป่ะไอ้แก
คืออะไรอ่ะ
ไปก่อน
คืออะไรอ่ะอะไรออกมาจากตัวกูอ่ะกูตดเหรอ
มันตอบไหม มันหนาวมันหนาวมันหนาว
อ๋อลืมไปห้องอุณหภูมิมันเยอะอุณหภูมิมันเยอะ
ใช่ใช่อุณหภูมิเยอะขึ้นเลยวะ
อุณหภูมิมันต่ำ
อุณหภูมิมันเยอะ
-4อ่ะพี่
โอ้โหคืออันนี้คือเราเสร็จไปแล้วใช่ไหม
ผีอยู่ห้องนี้ผีอยู่ห้องนี้
อ่ะ ผีอยู่ห้องนี้มันจะอยู่ทำไมวะกูถามจริง
แล้วก็เดี๋ยวไปดูน้ำ
ไหนไหนไหนน้ำพัดอยู่ไหนพัดพัดรอพี่ด้วยพัดพัด
ห้องน้ำไง
พัดอย่าทิ้งพี่พัดอยู่ไหน
เส
พัดอย่าทิ้งพี่น้ำดำยัง
ข้างบนยังไม่มีน้ำ dirty นะลองไปดูข้างล่างกัน
อ่ะ น่าจะมีข้างล่างพัดมึงเดินเร็วจังวะมึงเล่นเกมเดียวกูปะเนี่ยพัดรอพี่ด้วยพี่ได้เสียงอะไรไม่รู้คือแกบคือแกบข้างหลังอ่ะนี่ดำไหมอันนี้ไม่ดำ
นี่ก็ไม่ใช่น้ำดำ
เอ้าแล้วมันดำห้องไหนอ่ะ
มันเป็นน้ำช็อกโกแลตอะ
มันจะดำห้องไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าต้องเดินดูเรื่อยๆอะ
มันเราต้องไปเซเว่นหรือเปล่าเดี๋ยวไปร้านขายยาไง
เขาอ้วกออกมาเหรอ
ไม่น้ำดำตาเสือดาวไง
โอเค โอเค
เฮ้ยทำไมแบบผีตัวนี้ไม่ค่อยเย็นเหมือนตัวที่แล้วเลยวะ
เดี๋ยวพี่คอยดูตอนแรกมันจะมีเวลา5 นาทีอยู่บนรถใช่ไหมหน้า5 นาทีนั้นก็คือเขาจะไม่ทำอะไรเราเว้ย
อ๋อตอนนี้ก็คือยัง
แต่หลังจาก5 นาทีหลังอ่ะผีบางตัวก็ไม่ก็ทำเลยผีหรือผีบางตัวก็แบบไม่ทำ
อยากไอตัวเมื่อวานใช่ไหม
อย่างไอตัวเมื่อวานคือฆ่าเลยอีสัตว์
คือแบบมันเกินไปอ่ะพูดตรงๆไม่มัน ไม่ดำวะพี่อึดอัดจัดๆตอนเนี้ย พัดพัด
Hello are you here
โอเค
มันไม่ตอบมันหยิ่งมันเป็นผีหยิ่งมันชื่ออะไรนะโดโดอะไรนะ
ดันหน้าดันหน้า
Hello Dana are you here
ดันหน้าอะไรเมอเมออะไรเนี่ย
แอดิสันแอดิสัน
เออ แอนเดอร์สันเออดันหน้าแอนเดอร์สัน
Hello คิว <laughs> ไม่ได้กดนะไม่ได้กด
โอ้ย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 พี่ตดว่ะ พัดอยู่ไหนอะ
เอาพี่อยู่ไหนอะ
พัดอยู่ไหนอะ
พี่อยู่ไหนอะ
เฮ้ย เฮ้ยพัดเสียงอะไรพัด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 มาพัดมันมาพัดมามันมาพัด
เฮ้ยเฮ้ย
พัดอยู่ไหน
ที่มันมีผีอะพี่
พัดอยู่ไหน
กูบอกกูอยู่ในห้องที่มันมีผี
ออกมา
ไฟมันกระพริบกูกลัว
ออกมามันไฟกระพริบอ่ะปิดประตูแล้วอยู่ในห้องไปก่อนชิบหายแล้วมัน
ฟังเสียง มันแล้วเรียกชื่อมันเลย
ไฟแล้วกระพริบยังไฟแล้วกระพริบยัง
ปิดไฟไปแล้วพี่
ชิบหายแล้วเราดูไฟฉายเองก็ได้เปิดไฟฉายเอง แล้วกระพริบยัง เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยพัด
ว่า
มันพัดที่เสียอะไรวะเนี่ย
ได้
ไม่ใช่พัดใช่ไหม
ไม่ใช่พัดอยู่นิ่งๆเลย
<laughs> อู้ ไปทำมัน เก่งจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย โอ้โห เอาอย่างนะมึงชัดแบบว่าอย่างนะเฮ้ยพัดเสียงอะไรอ่ะพัดโอ้ยโห พัดตอนนี้พี่แบบ พี่พูดตรงๆว่าพี่อยากออกเกมนะเนี่ยพี่อยากออกเกม พี่อยากออกเกมจริงๆตอนเนี้ยพี่พูดตรงๆ
ห้องกูอยู่ห้องที่หนาว
เฮ้ยพัดเสียงอะไรอ่ะ พัดเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะไม่รู้
เสียงอะไรอะ เหี้ยอะไรเนี่ย
เออ เหี้ยมันไม่ยิ่งกว่าตัวเมื่อวานอีกอ่ะ โอ้โห เหี้ยมันยิ่งกว่าตัวเมื่อวานอีกอ่ะ พัดพี่พัดพี่อยากออกเกมมันแล้วพี่พูดตรงๆเลย
พี่มาห้องหนูหน่อยตอนนี้เลยขอด่วนๆวิ่งมาเลย
ทำไม ทำไม
อยู่คนเดียวมันเปล่าเปลี่ยวหัวใจ
พี่วิ่งไปพี่ก็ตายดิ โอ้ยเสียงมันลั่นอยู่ตรงนี้ เสียงอะไรวะพัด
ปิดละ
เออเอ้ามึงเปิดทำไม
อ้าวไม่ได้เปิดผีเปิด
อ้าวพัดอยู่ไหนพัดเดินเหรอพี่ไม่กล้าไปอะพัด เฮ้ยเนี่ยเสียงมันอยู่ตรงพี่อะ
เสียงอะไร
เสียงมันเอสเอสเอ้ยพัดเสียงอะไรพัดปิดประตูเหรอ
เออ
เสียงพัดไม่เสียงเอสเดี๋ยวพัดเสียงใครอะ
มันคาดมัน
ฮะ มันอะไร พัดใต้เหรอ
แป๊บนึง ขอตั้งสติก่อน
พัดใต้หรือเปล่า พัดใต้หรือเปล่า
ไม่ตายแต่เมื่อกี้มันโผล่มาข้างหน้าหนูเลยโอเคนะ
อืม มันไปยัง
เมื่อกี้เสียงพี่หรือเปล่าที่แอดแอด
ไม่ใช่พี่ไม่ได้ขยับพี่พูดตรงๆพี่ไม่ได้ขยับเลยตอนนี้ อันนี้ไม่ใช่พัดเหมือนกันใช่ไหม
เออโน
ใครวะ อุ้ยคือมันเดินเรื่อยๆเลยพัดเราต้องออกไปอ่ะ
ไปถ่ายน้ำเดอร์ตี้ก่อนนะถ้าถึงจะได้ตังค์อ่ะ
ใช่
อุ๊ย
นี่พัดนี่เสียงใครอ่ะ
ใช่เปล่า
ไม่ใช่พี่ไม่ได้ขยับเราออกไปไหม
พี่มันโยนของมันเล่นของข้างหน้าหนูเลย
จริง
เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นของโยนต่อหน้าต่อตากู
พัด
ลมหายใจเข้า
พัดออกมาจากห้องนั้นใช่ไหมแล้วพัดเห็น ห้องเก็บของไหมด้านขวาที่เป็นประตูสีขาวพัดเดินมาเว้ยพี่อยู่ในนั้นเดี๋ยวพี่เปิดประตูเรารับพัดวิ่งมาเลยนะ
พี่นับนะ
อ่ะหนึ่ง สองสามวิ่งมาเลย วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยเร็ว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  เอาไงพัด
พี่เอามือออกไปดิเดี๋ยวมันเห็นไฟฉาย
พี่ไม่ได้เปิดไฟพัดเราต้องออกไปถ่ายน้ำดำ ไป
ใครจะกล้าวะ
มันไปแล้วเชื่อพี่มันไปแล้วพัดมันไปแล้ว
พี่เมื่อกี้เสียงปิดประตู พี่ได้ยินอะไรปะ
พี่ได้ยินทุกอย่าง
พี่ตรงเนี้ยคือ -9 องศา
เอางี้เราจะอยู่ ในห้องนี้อีกแล้วเหรอ
คือตรงเนี้ยเย็นกว่าห้องที่หนูอยู่เมื่อกี้อีก
จริงเหรอ
จริงตอนนั้นมันลบแค่5 ลบแค่3อันนี้-10อะ
เดี๋ยว แสดงว่ากู
อยู่ใกล้ผีสุด
อยู่กับผีมาตลอดเลย เนี่ยพัดที่มา แม่ง เฮ้ย ทำไมพัดเราต้องออกไป พัดพอไหม
เออเพื่อนหนูบอกมาด้วยนะพี่ว่า
ว่า
ถ้าผีเริ่มล่าแล้วอะผีเริ่ม hunting แล้วอะถึงเราจะไม่ได้เปิดไมค์พูดมันก็จะได้ยินเว้ย
โห อุ้ย โอ้โห
อืม
เฮ้ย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 
พี่เอามือออกไปดิเอามือเข้ามาเอามือเข้ามามึงเอามือออกไปทำไมเหี้ยอะไรเอามือเข้ามา
เฮ้ยพัด โอ้ มันยิ่งกว่าตัวเมื่อวานอีกกูก็ถอนคำพูด โอ้ เดินหนักมากพูดตรง เฮ้ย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 ใกล้มาก
ใครเป็นผีต้องเดินหนักทุกตัวเลย
ไกลมาก
แต่มันอยู่ซ้ายมือหนูมันตึกตักตึกตัก
พัดเราจะอยู่ในห้องนี้เหรอ อยู่ในห้องนี้มั้ย
ตู้สุดหรรษา
<laughs> พี่เฮ้ยตอนนี้พี่เหงื่อแตกหมดเลยพี่พูดตรงเนี่ยตอนเนี้ยคือพี่อยากปิดเกม ตอนเนี้ยพี่
หายใจเข้า ขนลุก
ลองไหมลองไหม ลองเสี่ยงไหม เฮ้ยพัดเปิดไฟเหรอ เฮ้ย เสียงอะไรอะพัด
เสียงอะไร
ไอ้พัด พัดออกไปไหม เดี๋ยวพอกูจะออกมึงก็ทำอย่างเงี้ยกับกูอ่ะ
แล้วจริงที่ว่ากูจะออกมันก็มีเสียงอ่ะ เอางี้พี่คือตอนนี้มันอยู่ข้างบนถูกปะงั้นเราจะวิ่งเข้าไปดูในห้องไปหลบในห้องน้ำทีนึง เพื่อไปดูน้ำดำ
จริงเหรอ
แล้วก็รอสถานการณ์สงบแล้วก็ออกจากบ้านโอเคปะ
เราวิ่งลงข้างล่างเลยไม่ดีกว่า
ไปดูน้ำดำก่อนดีไหม
เราวิ่งออกจากบ้านไปเลยอะแล้วก็กลับบ้านเลยอะเฮ้ยพัดเฮียประตูเปิดพัด พัดเปิดประตูเหรอ
ใช่
ไอ้เหี้ยกูก็ตกใจ
เฮ้ยเฮ้ยไฟกระพริบพี่
พัดปิดเลย
สุมหัวสุมหัวสุมหัว
เปิดประตูทำไม
ก็จะออกไปไง
พัดกระบอกดิ อุ้ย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 ใกล้มากอะแบบใกล้แบบจะจูบปากกันอยู่แล้วอะตอนนี้ คือใกล้แบบ
เสียงว่าแบบตึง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 
คือใกล้แบบมึงเลียหูกูได้ตอนเนี้ยเฮ้ยพัดไปเข้าห้องเอาไง
เฮ้ย ไงดี
พัดมันเข้าห้องพัดเอาไง
มันเข้าหรือออกห้อง
มันเข้า อันนี้ออกแล้วอันนี้ออกแล้ว ถ้า
พี่เอามือออกไปทำไมมันเห็นมือพี่ถือกล้องอยู่เห็นไหม
เห็นเหรอ
มันทะลุเว้ย
มันไม่เห็นหรอกผีมันโง่
ไม่รู้ไม่รู้ว่าเกมมันบั๊กไหมแต่ว่า
เดี๋ยวพี่รอถ้าได้ยินเสียงเปิดประตูทีหนึ่งอะพี่วิ่งเลยนะ
โอเค
โอเคนะ พัดพอยังเฮ้ยอย่าเพิ่ง เฮ้ย
ทำไมกูต้องมาเจอผีโหดด้วยวะ
โอ้ทำไมเราเจอแต่ผีเก่งวะ
พี่เมื่อกี้เสียงผีเลยเหรอ
เฮ้ย พี่ไม่เห็นได้ยินใครเลย หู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  หู หู เฮ้ยพัดทำอะไรอ่ะ เงยหน้าดิ
เฮ้ยพี่ข้างบนข้างบนไม่มีผีอุณหภูมิ16
โอ้ เดี๋ยวมึงโดนมึงตายข้างบนเหรอเฮ้ยพัดเสียงอะไรอ่ะ
เสียงผีเลยเหรอ
เฮ้ยพัด เสียงอะไรอ่ะ โอ้ พัดมันยังไม่เปิดประตูเข้าเลยอ่ะ เนี่ยมันยังอยู่หน้าอยู่เลยถ้ามันเปิดประตูเข้าพี่วิ่งเลยนะ เฮ้ยพัด มันเข้าแล้ว
หนึ่งสอง
พัดทางไหนพัดอยู่ทางไหน
พี่ไอ้เหี้ย
พัดทางออกทางไหนพัดไปทางนั้นพัดรอพี่ด้วยไอ้เหี้ยปิดประตูไม่รอกูเลยสัตว์เอ้ย
คือหนูเจออะไรรู้ปะ
อ่ะ
ขอเล่า คือเมื่อกี้กำลังจะเดินลงบันไดไป
พี่ปิดไฟ อ่ะ
สิ่งที่ฉันเห็นนั้นคือมีผู้หญิงคนหนึ่งใครก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่ตี้เรา เดินสวนกู
แล้วมันไม่ทำอะไรเหรอ
กูเลยได้ทำการ turn around และกลับเข้าห้องมา
มันไม่ทำอะไรเราเหรอ
ไม่รู้แต่ที่รู้คือกู turn around
เอ้ยพูดไปดิ Mercy me Mercy me
<laughs>
Mercy please ยังไงพัดมันจากที่พัดทำแล้วพัดมันไม่ทำอะไรพัดเว้ย พัดว่าไงวิ่งลงบันไดทางไหนพี่จำไม่ได้
เดินตรงไปเลี้ยวขวา แบบตรงไปอีกนิดนึงอะไม่ใช่เดินออกแล้วเลี้ยวขวาแล้วเดินตรงไปแล้วก็เดินนิดนึงแล้วก็เลี้ยวขวาเลย โอเคไหม
จริงเหรอ
พี่ได้ยินอะไรปะ
พี่ได้ยินพัด พี่ได้ยินอย่าง อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่ตาย <laughs> พัดหนีก็เลยนะพัด
กู ไม่ได้
เอออุ้ย พี่ตายพัด
ไม่ต้องห่วงพี่พัดกำลังวิ่งหนีอยู่ไม่ต้องห่วง
พัดจะไหนวะ <laughs> ไอ้เหี้ยผีโคตรโหด ไม่พัดหลอกพี่ออกมาจากห้องแล้วมันไป มันต้องเลี้ยวซ้ายพัด
เดี๋ยวซ้ายเหรอไม่รู้หนูก้มหน้าก้มตาเดินพี่
ใช่ <laughs> มันต้องเลี้ยวซ้ายแล้วตกลงน้ำดำก็ไม่ได้ถ่าย
ผีโกรธมากพี่ดูดิ
จริงอ่ะไหนพี่ไปดูดิ พัด
พี่
ฮะ
ในรถกูยัง-8 องศาเลยมันบั๊กปะเนี่ยหรือผีกูอยู่ในรถหรือพี่
เอา ผีนะ ไม่พี่เพิ่งพี่ยังเดินไม่ถึงเลย
มันโกรธอ่ะพี่มันโกรธมากเลยอะ
เฮ้ยไม่กดเท่าไหร่หรอก กดอยู่กดอยู่โอ้ถ้าเราบอกเหลือ 1%
พี่ค่าสมองหนูเหลือ2
<laughs>
กลับมาดู quest กันดีกว่าได้แค่ หาห้องนะได้แค่นี้จริง
เออขอยอมยอมยอม ทำไมผีมันเดือดมาก คือแบบ
ๆเกินไปอ่ะ
เก่งมัน ฉันไม่ไหวฉันบอกเลยฉันไม่ไหว
เฮ้ยมันโกรธมันโกรธขนาดกูออกมันยังโกรธเลยไอ้เหี้ยมึงบ้าปะเนี่ย
<laughs>
มึงกลัวไม่มีใครเล่นด้วยไง
คือพี่จะตายพี่จะ ได้เงินมา5 บาท
หนูได้เงินมา10 บาทพี่
กูจะช็อกตาย กูหัวใจจะวายตายงั้นให้กู5 บาท
5 บาท
ฮัลโหล วันนี้ก็พอสมควรแล้วนะครับคือจะตายแล้วจริงๆคือหัวใจจะวายแล้ว
5 บาท กลับดีกว่า
ถ้าอยาก
กลับบ้านเรา
ให้มีคลิป3 20 ไลค์ จะไปทุกคน ผมรออยู่นะ